ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องเกษตรไทยพามาเหมือนเดิมครับมาฉีดยา แต่วันนี้ฉีดยาคุมเลนครับ20 ไร่ วันนี้มาคนเดียวครับ โดยโดรน SPD คุมเลนผมใช้น้ำประมาณ4 ไร่ต่อ1 ลิตรเอ้ย4 ลิตรต่อ1 ไร่ ในการฉีดยาคุมเลนนะครับ5 ลิตร4 ลิตรกว่า5 ลิตร บรรยากาศร้อนหน่อยครับวันนี้มาคนเดียว ช้าหน่อย วันนี้ผู้ช่วยลูกทีมไม่มาครับไปเกี่ยวข้าวกันหมดเลยครับวันนี้ เสาไฟฟ้าอุปสรรค ฉีดไปด้วย
Start sending waypoint.
ถ่ายไปด้วยครับ สเปรย์น้ำก่อน หรือเป็นแบตครับ ลงด่วน คนเดียวด้วยหรือเป็นแบต ฝากไปด้วยครับช่องเกษตรไทย เอาพี่
ติดยาบิน
ฮะ ไม่มีครับ แกทำอะไร รถอะไร
เติมแก๊สหรือเติมมัน
แกทำอะไรรอ
มันต้องสตาร์ทมันสตาร์ทก่อนไง
อ๋อสตาร์ทแล้วใส่แบตใส่แก๊ส ยังเป็นแบตครับ เห็นไหม ฝากด้วยครับ ช่องเกษตรไทย ฝาฉีดยาฝาเกี่ยวข้าว ฝาไปดูทุกอย่างครับเกี่ยวกับการเกษตร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องเกษตรไทยคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ